ความต่างระหว่างการแก้ปัญหากับการคิดให้รอบด้าน เคยไหมเจอปัญหาปุ๊บรีบแก้ทันทีพอจบไปหนึ่งเรื่องอีกเรื่องก็โผล่ขึ้นมาใหม่จนบางทีเราก็เริ่มสงสัยว่าหรือจริงๆแล้วเราแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าโดยไม่ได้คิดให้รอบด้านตั้งแต่แรก ในคลิปนี้อยากชวนคุณมาทำความเข้าใจว่าการแก้ปัญหากับการคิดให้รอบด้านต่างกันยังไงและทำไมสองทักษะนี้ถึงต้องไปด้วยกันเสมอ ก่อนอื่นการแก้ปัญหาคือการพยายามหาทางออกที่เร็วที่สุดเพื่อหยุดความเสียหายเฉพาะหน้าเหมือนการดับไฟให้ทันก่อนจะลุกลามเช่นเครื่องจักรหยุดเราก็รีบ restart ซอฟต์แวร์ hang เราก็รีบปิดแล้วเปิดใหม่ แต่มันต่างจากการคิดให้รอบด้านที่ไม่ได้มองแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้แต่มองลึกไปถึงสาเหตุจริงๆใครเกี่ยวข้องมีผลกระทบอะไรตามมาและจะป้องกันไม่ให้เกิดซ้ำได้อย่างไร การแก้ปัญหาคือการเน้นเร็วเน้นเอารอดส่วนการคิดให้รอบด้านคือการเน้นรอบคอบเน้นเอาอยู่ ถ้าคุณเจอสถานการณ์ฉุกเฉินใช่แค่ต้องแก้ให้เร็วแต่หลังจากนั้นต้องกลับมามองภาพรวมว่าอะไรทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นและจะออกแบบระบบยังไงให้มันไม่เกิดอีก สมมติระบบผลิตในโรงงานหยุดกระทันหันวิศวกรรีบเปลี่ยนอะไหล่ระบบกลับมาเดินได้ภายในสามสิบนาทีแก้ปัญหาสำเร็จแต่ถ้าคิดให้รอบด้านเราอาจพบว่าอะไหล่เสื่อมเพราะการบำรุงรักษาล่าช้าหรือเพราะไม่มีการแจ้งเตือนล่วงหน้า เริ่มจากการถามตัวเองง่ายๆว่านี่ใช่สาเหตุจริงหรือยังใครได้รับผลกระทบบ้างถ้าเราแก้แบบนี้จะมีผลอะไรตามมาหรือเปล่าต้นทุนกับประโยชน์คุ้มกันไหมและเราจะกันไม่ให้มันเกิดอีกได้ยังไง คำถามพวกนี้จะช่วยให้เราไม่จบแค่การแก้เฉพาะหน้าแต่พัฒนาไปสู่การสร้างระบบที่ยั่งยืนกว่าเดิมนั่นแหละครับคือจุดที่มืออาชีพเริ่มแตกต่าง แก้ปัญหากับคิดให้รอบด้านไม่ใช่สิ่งที่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งแต่ต้องใช้ทั้งสองอย่างให้ถูกเวลาแก้ให้ไวเมื่อต้องหยุดปัญหาคิดให้รอบเมื่อต้องป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำแล้วคุณล่ะวันนี้คุณแค่ดับไฟหรือคุณกำลังสร้างระบบที่ไม่ต้องมีไฟให้ดับอีกต่อไป